บายดี สวัสดี FC ทุกคนเด้
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้เฮาไปไสหาม
มื้อเฮาสิไปเลี้ยงงัว
ไปอยู่บ่
ไป
ไปเลย เฮาสิเงาะให้คนหายอีกเนาะ จักหน่อยเนาะ จักไผสิหายแล้วเด้อเนาะ ไผสิหายแล้วเด้อ
ตายจิ๋ว
ขึ้นเลี้ยงงัวอีกนะพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นแถวไก่นี่เนาะ บ่ได้ขึ้นฮอดโคกดอก ยังปล่อยมันกินแถวนี้ก่อนเนาะ มันแล้วเฮาจั่งสิไล่กินให้มันกินหลอกขึ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งสิให้เบิ่งหมูไอ้เติ้นนี่เนาะ มาถ่ายหมูให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ
สวัสดีป้าลุง มื้อนี้จะไปเบิ่งหมูหน่อย
นี่สายหมูจะได้จักโตแล้วฮะ
โตบ่จักใส่ก็มี ดูบ่มี
ตัวนี้บ่ทันได้เนาะพี่น้อง เดือนหน้า ตัวนี้นะได้ลูกจักโตวะ ได้หกโตเนาะ คันแม่นนะ 10 โตพอมันตาย ตอนได้นะก็บ่คนก็บ่เห็นเนี่ยเนาะพี่น้อง
เฮาก็ฉีดยากันแพ้
บ่ เฮาก็ฉีดยาบัดนี้ เออ มันจ่อยลงเนาะ
เหลือก
ตัวนี้เด้
แมวนั่นเด้
นี่เด้ ตัวนี้นะ ได้จักโตนี่ได้ลูกเพิ่น ลูกมันลาวเอาออกมาไว้อยู่พี้แหล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิเตรียม
ไปจับไป
อันนะ คุณ โอ้ <laughs> เป็นตาซังขนาดเนาะ
ตอนนี้ ตอนพ่อเฮาเขา เฮาก็เข้าไปจับนำพ่อเฮา
จับเฮ็ดหยัง
จับเล่น
จับเล่น บ่ต้องไปนำเด้อ บ่ต้องไปเลี้ยงงัวนำเด้อ
ไป
บ่
ไป
บ่
ขี่ไป ขี่ไก
โอ้ ไก่เพิ่นนี่ก็เด้อ
ขี่ไป
ไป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  โอ้ย ไปปีนเสาเด้ มึงนี่ต้นขี่ได้นะ เยี่ยมเอาฮะ ใส่ไหมเดี๋ยวนี้ หมูป่านะพี่น้อง ไปเลี้ยงหมู ใส่ใหม่โลดเด้อ เกิบให้เด้อ ใส่เกิบบ่ถืกเบื้องนะ ซ้อนบ่จื่ออีกแล้ว พูน พูนไปล้างอยู่พูน งัวนี่เนาะ งัวนิก งัวพ่อใหญ่ รวมกัน 14 โต งัวป่าต่างหาก อีหยัง บ่ไป บ่ให้ไปนำ บ่ ออกไป โอ้ย คนเนาะ ไปเห็นหยัง ไปแล้วใส่ให้ได้เรื่อง เอ้า ไล่งัว ไปโห เลี้ยงงัวคือเก่าแล้วมื้อนี้กะ <laughs> นี่ พ่อ พ่อ หูไปไล่ทั้งป่าเลย เดี๋ยวพ่อเอาให้งัวบักคำไปก่อนก็ได้ งัวตัวนี้ซุมนี้มันสา งัวตัวนั้นมันไว มันไปก่อน มึงดู นุ่งสน นุ่งทรงจักโตอะนะ
สามโต
โอ้ คือสอนพี่ดึกแค่บ่ฮ้อนบ่ ดีใจบ่ได้กระเป๋าดีใจอยู่บ่
ดีใจ
เว้าดีๆเลย
ดีใจ
จักหน่อยกับเขาวันที่ 1บ่เขาเปิดโรงเรียน ให้บ่าวกิ้วมาเขานำเนาะ
เลย
บ่าวกิ้วก็ จะกันยังลิ้นแต่โทรศัพท์ให้พ่อแม่เอามาอยู่ มันบ่กินข้าวกินข้าวกับป้อนแท่นใหญ่กว่าถ้าเติ้นอีกนะพี่น้องร้านเพิ่นหนึ่งตอนเพิ่นอยู่น้ำนิกแต่ยังน้อยพุ่นแหละ แม่เพิ่นมาแล้วก็มาอยู่นำแม่ติดแม่แล้วก็บ่อยากมาเลยพ่อแม่ก็บ่ได้หาหยังเขาบ่มีเงินก็ บ่ได้พากันลงเทศไทย
เฮาน่ะบ่ได้ให้แม่เฮาป้อนนะเฮามีก็กินเอง
กินหยัง
กินหยังก็กินนะ
บ่ให้ป้อนบ่อย่าเบิ่งหลายโทรศัพท์เข้าใจเบิ่งเป็นเวลาเบิ่งแล้วมีแนวมีประโยชน์ ตัวเขาพาอ่าน A B C D น่ะ เบิ่งเอาและเฮียนเอาเด้ออ่านให้ได้ อ่านให้ได้เขียนให้เป็น ไปหุย ขึ้นมานี่ หุย
นั่นนะ
โดย
ก็คือเราจะ
ไปไหนโลด
ตรงนี้แหละเรามีกระรอกด้วยลูกนะ
ฮะ
มันได้ลูกตรงนี้แหละ
ไผ
อีกกระรอกก็ละ
ไม่ได้แต่หึงเลย ไปผู้ไปลัดเนาะพี่น้องนี่ขึ้นมาเลี้ยงแถวนี้เนาะพอมันมีหญ้าเล็มอยู่เนาะแถวนี้กะ ลมเย็นเย็นคือฝนสิตกนี่พี่น้อง ขึมมาแล้วพู หน้าเขาเจ้าเนาะแถวนี้โถงกว้างควางขนาดเลย เป็นโถงกว้างควางเนาะแถวนี้ น้องน้ำ โอ้เนาะงอนี้มันสิไปพุ่น เลี้ยงกับปลากับหลานเนาะพี่น้อง อันนี้งัวเขาเจ้าเนาะเขาเจ้ามาปลูกเลี้ยงแถวนี้ หญ้ามันก็พอได้กินอยู่เนาะแถวนี้ก็ ตอนนี้ก็ฟ้าดังเนาะพี่น้องแต่ว่าฝนสิตกกลางเว้นบ่จักเพราะว่า ทั้งลมทั้งเสียงฟ้าดังมาแหละเนาะแต่เฮาก็สิบ่ขึ้นเลี้ยงไกลเนาะ เลี้ยงไปแถวนี้แหละเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ขึ้นเลี้ยงไกลเลี้ยงแถวหน้าเนาะ เพราะว่าขึ้นไปโคกก็หญ้าบ่อยากหลายไปได้ดอกพี่น้องบ่ต่างหยังกับเลี้ยงแถวหน้านี่ก็เลยอยู่เลี้ยงแถวหน้าเนาะ เดี๋ยวให้หลาดกินแถวนี้จักสิได้ขึ้นไปฮอดเทิงหรือบ่ได้นี่พังเบิ่งก่อน หญ้าแถวนี้ก็พอได้เล็มอยู่เนาะ ฝนสิตกมาแล้วเดี๋ยวนี้ อันนี้นี่ก็ไหลลงมาเลี้ยงทางหลุมเนาะพี่น้องผ้าด่างมาคิดว่าฝนสิตกไปเลยผัดแดดออกอีกเนาะ
เฮ้ย อาลี
เดี๋ยวสีพาร้านกินข้าวกินบ่
เอาของกิน
<laughs> กินบ่
กิน
เอามาเอามาเอาทงมา
นี่อยู่ทางหลัง
เอาแก้ด้วยนี่ แก้เบิ้งว่าสาวเอาหยังมากิน
อ้าว ปลาหมึกมากิน
ก็ให้เอื้อยเมืองจันทน์อันนี้นะ ปันให้เอื้อย เขาสิแบ่งไปให้เขาเจ้าเนาะพี่น้อง มาเลี้ยงงัวแล้วมาให้เขาเจ้าอยู่นา มาให้เมืองจันทน์ อันนั้นมากินบัดนี้ ฮ้อนขนาดเลย หำ กินเดี๋ยวนี้บ่ บักหำถือหยังมากินสาขาว บักหำแม่ บักหำถือหยังมากิน
ถือปลาหมึก
ถือปลาหมึก ใส่ถุงไว้แล้วไปให้เอื้อยเมืองจันทน์อันนี้ แบ่งเขาเจ้าเนาะพี่น้อง
กินน้ำดีกว่า
โอ้ ของข่อย บ่ให้กิน
อยากกิน
บ่
อยากกิน
บ่ อยากกิน เออ ของเจ้าก็อยู่นำแม่เจ้า เพิ่นสิมากินของข่อยหยัง
อยากกิน
เอานำแม่เจ้าพู้นแหละ เบิ่งสาวเสียหายกินนี่ โอ้ย จักหน่อยจั่งกินเนาะข้าวเนาะ
โดย
จักหน่อยเฮาจั่งสิกินข้าวเนาะพี่น้อง ย่างลงมา งัวมันก็อยากอิ่มแหน่แหละ มันกินแหน่หน่อยๆ หญ้าบักหลายๆ เนาะ
หญ้าบักหลาย
<laughs> หญ้าหลาย
กินข้าวนำกันเด้อ
พาหลานกินข้าวเนาะพี่น้อง บัดนี้ งัวมันพวมงัวอยู่ เฮาก็กินข้าว นี่ปิ้งปลาหมึกเนาะ เฮาได้ปลาหมึกแซ่บบ่เฮ้ย ของหมัก
เฮาหมักปลาหมึก
หมักบ่ เย็นเนาะ โอ้ย จุดๆ อันนี้ก่อน เด้อ กินข้าวนำลูกนำหลาน เจ้าสีเจ้าทาน บงก่อน ให้เพิ่นกินก่อน นั่งลงแหละ แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> มันหยาเต็มเบิดส่งเพิ่น ตาหัวยอง อ้าว เจ๊ มาเจ้า มาใส่เนี่ย เจ๊ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งใหม่นะ
ก็ได้เหรอ
หืม
มา มาบอกโลก
บอกหยังก็
มา มาบอกโลก
<laughs> บอกโลกกินข้าว
ฮะ กินข้าวอยู่ ยัง
เฮ้
เจ้า เจ้าน้ำกินละ น้ำกินละ
นี่แม่
น่าเจียว
อีกี้ บักบี้
แม่เอายังมากินหน่อยแม่
เอายังมากินแหละ ก็มีแต่นี่แหละ
ปลาหมึก
ไข่ต้นไข่แจ่วนะ
แล้วไข่
เจ๊ อีอัน ไปแม่ ไปเด้อ ไผอยู่บอกว่าพังนี้ อ้าว เขาเจ็บ <laughs> มากระวนกันอะเนาะ
ก็ตีใส่บักอันมันบ่ฮู้ ฮ้องอะอะ มันจังฮู้
บ่ ฮ้องมันยังมันสิเข้ามาหาน่ะ <laughs> กินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวอยู่ป่าเนาะมื้อนี้เนาะ เฮาไปมาเลี้ยงแถวนี้นะ สามมื้อแล้ว เฮาเลี้ยงแถวนาแล้ว เฮาหิวเฮา <laughs> ไปย้ายหม่อง ไปซะ สิพาย้ายอะ ถือเอาถุงมาให้แม่ หมดแล้ว
โอ้โห มันแห้งยังมันสิไปตีหมานี่
จนนั่งเลย เพิ่นยังสิอยากโห
น้ำปรากฏ
นั่งน้ำบ่
อันนี้เอาเกิบนี่เอาเบิ่ง เอา
หากินข้าวนำกันเด้อป้าลุง
เห็น
เห็นนะ เห็นปลาหมึกปะ
นี่แต่บางอย่าง
ตะ
คนมันมีเวียก
คำคักลัง
เนี่ย
คำคักลัง
เนี่ยปักลังเลยติ
อย่าที่เราได้
โอ้ย กูขึ้นมานี่ดิ
มา สอง สี่ ห้าโต
ถอยไหม
แล้วก็อีกก็
ถอยใกล้ๆ ถอยใกล้ๆ กูนายสุดเด้ ไป
งัวกินเขาเนี่ยมันอยากอิ่มแล้วงัวกะ มันไปกินนั่นนะ
โห จะนี่
งัวไผ เป็นหมองให้เขาอันนั้นเลย หมองให้เขาเลี้ยงเลย
เอางัวน้ำข้วย วันหมู โอ้โห หนาปุ่ง
เกิด
มากินข้าวนำกัน มากินข้าวนำเด้อป้าลุงพี่น้อง
แซ่บบ่เกิด
พ่อ
ฮะ
สมุนไพรแซ่บมือปลาหมึก
มันแซ่บขนาดบ่
มาอ่องกลาง
เอามาเค็มบ่แซ่บ
อันนี้บ่เค็มแม่นบ่
บ่เค็ม
ตัวใหญ่น่ะบ่อยากเค็ม ตัวน้อยอยากเค็ม <laughs> แดดออกมัน <laughs> กินข้าวตากแดด แม่นคักเนาะ ถ่ายเอามาหั่น
มันก็หมดนะ
เดี๋ยวนี้ เพราะมันไปถิ่มไว้ในหมดนะเบิ้ง แดดออกเลยเนาะ
แดดออกก็ได้พี่น้อง
อันนี้นี่ก็กินข้าวเรียบร้อยนะพี่น้อง งัวมันขึ้นไปกินทางพุ้น ป่าไปลัด <laughs> เฮาเลยมาหาเฒ่านี่ คิดว่าเพิ่นสิไปย่างไปตามก้นพี่น้อง เพราะว่าอยู่ทางหลัง โง่มาหาเอาเพิ่นอีก คู่หวังให้ <laughs> พู้นแหละเนาะ ประมาณ 4 โมง 5 โมงพู้นแหละ เฮาจั่งสิได้ลงเนาะ ตอนนี้ก็หากะ 2 โมงเนาะพี่น้อง บ่าย 2 คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นิกแหน่เด้อ บ๊ายบาย